ของมันโดนกันได้ครับผมเจ้าเสือใหญ่แพ้คะแนนให้กับอาคีฟครับผมโดนนับตั้งแต่ยกแรกนะแต่ต้องชมเจ้าเสือใหญ่วันนี้มาดีเหมือนกันนะคือโดนเข่าไปลูกนี้สามารถลุกขึ้นมาได้ฟื้นขึ้นมาต่อชกต่อได้จนครบสามยกเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดครับผมก็ต้องชมอาคีฟด้วยวันนี้มาดีมากนะครับผมต่างชาติเนี่ยเราจะประมาทไม่ได้เลยนะอาวุธเขาหนักเขาคมเขาแรงโดนเนี่ยมีสิทธิ์นับมีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์น็อกได้เลยนะครับผมแต่เจ้าเสือใหญ่วันนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะแบบไล่บี้ไล่บทจนเกือบจะกลับมาได้ในช่วงท้ายแบบท้ายๆเกมนะครับผมแต่สุดท้ายลูกนั้นมันมันนับไม่ได้นะครับผมอาคีฟก็ตูดยังไม่ถึงพื้นนะผมคิดว่าคู่นี้น่าจะมีรีแมตช์กันให้ชมกันอีกอย่างแน่นอนครับผมโอ้โหเสียดายแจนเท่าเสือใหญ่นะไฟนี้ครับผมส่วนหลายคนก็อาจจะมองว่าอาคีฟเนี่ยมึงถอยเยอะเกินไปแทบจะวิ่งอ้อมสนามแล้วมันก็ถอยจริงๆนะครับผมแต่ก็ต้องเข้าใจนะการที่จะเอาชนะเจ้าเสือใหญ่ได้มันเป็นเรื่องที่โอ้โหโคตรสุดยอดนะเจ้าตัวในจังหวะนั้นกูก็ไม่คิดว่าโอ้โหปิดเกมไม่ได้ก็ประคองเกมไปเพราะว่าเจ้าตัวได้หนึ่งนับแล้วประคองเกมไปถอยวิ่งไปมีโต้บ้างมีแถมเป็นโต้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สุดท้ายก็ประคองเกมไปจบอาคีฟเอาชนะเจ้าเสือใหญ่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับผมมารอดูกันว่าไฟหน้านะเป็นกำลังใจเจ้าเสือใหญ่กลับมาครับผมเชื่อว่าแก้มือได้อย่างแน่นอนครับ